คณะศรัทธาในยังพื้นที่ของตำบลทุ่งผึ้ง อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอยู่ขณะนี้นะครับ วัดแห่งนี้เองเป็นรูปแบบที่ผมเองอาจารย์สงมิ่งเชื้ออยู่ในแวดวงเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็มาประทับใจเกิดความปลื้มปิติว่า ศาสนสถานแห่งนี้นอกจากเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจแล้วมีศาสนพิธีกรรมต่างๆเหมือนวัดอื่นๆแต่ที่น่าแปลกใจแล้วก็เป็นที่ น่าทึ่งเลยทีเดียวก็คือว่าวัดแห่งนี้โดยการนำของท่านพระครูสถาพรโสพลซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ได้นำพระลูกวัดหรือสามเณรคณะศรัทธาคณะกรรมการวัดต่างๆได้มาพัฒนาวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ร่มรื่นมีการปรับทัศนียภาพมีน้ำตกเล็กๆมีธารน้ำไหลมีต้นไม้มีกล้วยไม้หรือมี พืช ประจำท้องถิ่นเนี่ยมาอยู่ที่วัดทำให้วัดแห่งนี้มีความร่มรื่นเข้ามาวัดแล้วเย็นสบายครับ แล้วก็อีกสักครู่เราจะพาแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางลองไปพูดคุยนมัสการกับแนวคิดหรือว่า มุมมองของท่านว่าพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่ร่มรื่นนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดกับการพัฒนาคณะศรัทธาได้อย่างไรบ้างครับเดี๋ยวสักครู่ครับผม กราบนมัสการท่านพระครูสถาพรโสพล ท่านรองเจ้าคณะตำบลทุ่งผึ้ง
เจริญพร
ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลตำบลทุ่งผึ้งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญ
เก้ากับผมอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับวันนี้ได้มีโอกาสดีได้รับการประสานงานจากทางคุณเอกรันปินใจซึ่งเป็น คนที่รู้จักกันแล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้สาธารณชนเป็นอุบาสกในการส่งเสริมพุทธศาสนาแล้วว่าวัดศรีดอนมูลแห่งนี้เป็นวัดที่เป็นกรณีพิเศษว่า นอกจาก เป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาจิตใจของคณะศรัทธาในพื้นที่นี้อยู่แล้ว แต่ที่ความโดดเด่น ของแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะ ตำบลทุ่งผึ้งรองเจ้าคณะตำบลนี้ให้โอกาสทีมงานของโฟกัสที่ลำปางมาถ่ายทำก็คือเรื่องการปรับทัศนียภาพความร่มรื่นความเขียวขจีแล้วมันไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์จังหวัดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนปัจจุบันด้วยซ้ำว่าถ้าหากวัดวาอารามสถานศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ได้มีโอกาสเป็นแบบอย่างให้กับคนผู้พบเห็นแล้วก็มา เป็นสถานที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ดีเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนแบบเรื่องการปรับทัศนียภาพตรงนี้ให้ความร่มรื่นไม่ทราบว่าท่านพระคุณเจ้าได้ใช้แนวคิด ได้ไปเห็นที่ไหนอย่างไรหรือว่าแรงบันดาลใจอย่างไรครับถึงมีความสวยงามอย่างนี้ครับ
แรงบันดาลใจเนาะ คืออันดับแรก คือความชอบ
ความชอบเป็นเบื้องต้น
ความชอบเป็นเบื้องต้น
อ๋อครับผม
คือความชอบธรรมชาติเนาะ
โอเคครับ
พอดี อยู่วัดตุพึ่ง เป็น ผู้ใหม่เนาะ
ครับครับนมัสการครับ
แล้วก็มาอยู่ที่วัดตุพึ่งปี มาพรรษาหนึ่ง ก็โยมบ่มีผู้เจ้าเจริญนิมนต์อาตมามาอยู่ปี32
อ๋อ
พอปี32มาก็ยังบ่ได้พัฒนาอย่างไร
ครับ
ทุกอย่างก็เป็นของเปิ้นหมดนะ
อื
การสร้างอย่างทุกอย่างเป็นของเปิ้นหมดก็อยู่ไปก่อน
ม
ช่วงระยะนั้นเปิ้นไปก็
อืม
เริ่มพัฒนาเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ปลูกนู่นปลูกนี่ไป
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังมีการเทนี่เลยเนาะเป็นดินหมดแต่ก่อนนะเป็นดินหมด
ครับครับครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนอกจากที่พระเดชพระคุณท่านพระครูสถาพรโสพลได้มีแรงบันดาลใจเป็นความชอบของตัวเองแล้วนี่ก็เป็นหลักผลงานวิจัยหรือคนที่เขาทำอะไรสำเร็จโดยมากจะเริ่มจากความชอบจากตัวเองก่อนเป็นเบื้องต้น
จะความชอบจากตัวเองก่อน
แล้วกระบวนการพระคุณเจ้าได้มีแนวทางมีกุศโลบายดึงเอาพระภิกษุสามเณรเข้ามามีส่วนร่วมช่วยพัฒนาตรงนี้อย่างไรครับ
มีส่วนร่วม
อ๋อ ก็ค่อยๆปรับทัศนคติของ
มี ก็ปรับทัศนคติของ
คนที่อยู่ในวัดด้วยกันก่อน
อยู่วัดด้วยกันก่อน
แล้วคณะศรัทธาล่ะครับคณะศรัทธา
ศรัทธาก็
ครับ
ถ้าเฮาส่วนไหนที่ว่าเฮา บ่สามารถจะยะคนเดียวได้เนาะ
ครับครับ
ตัวกับหมู่เน้นได้หลายๆของที่มันนักๆอันนั้นก็ ห้องศรัทธามาร่วมทำ
อ๋อแสดงว่ากระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ย
มีส่วนร่วม
ท่านเจ้าวาดเองยังดึงเอาคณะศรัทธาเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในวัดไปในตัว
ดูคณะทาส่วน ไปในตัว
ก็ได้ความร่วมมืออย่างดี
ได้รับความร่วมมืออย่างดีมาตลอด
<laughs> อันนี้เป็นการฝึกข้อเป็นธรรมะได้ใช้ความมีขยันหมั่นเพียรความมีสติในการที่จะมาพัฒนาสถานที่ปฏิบัติธรรมให้มีความร่มรื่นอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักพุทธธรรมอย่างหนึ่งนะหลวงพี่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยน
มันอาจจะตอนนี้ ที่กันว่าปี32
หนึ่งสองสาม
ครับในส่วนที่แฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงฆ์มิ่งเชื้อได้ นำพาท่านมายัง ศาสนสถานคือวัดศรีดอนมูลหรือบ้านทุ่งฮ้าง ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางอยู่ขณะนี้นะครับวัดแห่งนี้ ผมเข้ามานี่บรรยากาศหลังจากที่ก่อนจะเข้ามาในอุณหภูมินี่ก็ออกจะร้อนแต่เข้ามาถึงบริเวณศาสนสถานนี้ มันความชุ่มชื้นความเย็นนี่ เห็นได้ชัดเจนเลยครับเพราะว่าก็คงเป็นธรรมชาติครับจะมีต้นไม้และต้นไม้นี่ก็จะมี พืช ทั้งหลายแหละโดยเฉพาะกล้วยไม้เนี่ยพระเดชพระคุณแล้วก็หลวงพี่เนี่ยได้ดำเนินการจัดเป็นสถานที่ เย็นสบายตาไปตลอดครับอันนี้ก็ อยากจะขอเชิญชวนแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับถ้าหากมีโอกาสเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดลำปางนครลำปางนครแห่งความสุขแล้วก็เดินทางมาที่แจ้ห่มก็ระยะทางประมาณ60 กิโลเมตร ตำบลทุ่งผึ้งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางเส้นทางสายแจ้ห่มวังเหนือครับเลี้ยวขวามาก็สาม ครับเส้นทางนี้ท่านสามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายเพราะเป็นทางคอนกรีต แล้วก็ทางรถไฟสามารถจะเดินทางด้วยความปลอดภัยมาถึงวัดศรีดอนมูลบ้านทุ่งฮ้างตำบลทุ่งผึ้งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางตรงนี้เป็น วัดดอนนะครับทัศนศึกษาหรือว่าวัดดอนแห่งนี้ครับ อุณหภูมิภายในวัดแห่งนี้นะครับในการที่ก็ทำให้อากาศเย็นสบายครับ แล้วก็ระบบเรื่องออกซิเจนเนี่ยก็หายห่วงได้เลยครับถ้ามาวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ท่านจะ อยู่บ้านตากอากาศราคาแพงๆของมหาเศรษฐีของอภิมหาเศรษฐีแต่สถานที่แห่งนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ได้มีแรงบันดาลใจและก็ดึงเอาพี่น้องชาวบ้านมาปรับ พฤติกรรมหรือปรับ ค่ำ15 ค่ำก็ดีญาติโยมได้มา ทำบุญใส่บาตรมาเวียนเทียนมาฟังพระธรรมเทศนาก็ยังได้ชมทัศนียภาพที่ท่านเจ้าวาดได้ จรรโลงได้ จะปรับทัศนคติไปปรับใช้กับครอบครัวของท่านได้ถ้าหากคณะศรัทธาบ้านทุ่งฮ้างได้นำเอาโมเดลของวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ไปปรับใช้ทุกครอบครัวแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลตำบลทุ่งผึ้งก็ดีนะครับคณะผู้บริหารคณะสมาชิกสภาก็จะ ภูมิทัศน์ปรับทัศนียภาพเป็นบ้านน่าอยู่ให้ดียิ่งขึ้นครับ
มาเข้ามาไกลมาส่งโยม เราดี
สองสาม
ครับและสถานที่บริเวณลานวัดหน้าพระอุโบสถของวัดศรีดอนมูลแห่งนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลก็คือท่านพระครูสถาพรโสพลได้นำคณะศรัทธาและผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างพระพุทธรูปเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อว่าพระพุทธโคตมสิริยศยิ่งมุนีซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับคณะศรัทธาได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของตัดในเกี่ยวกับความโลภความโกรธความหลงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ได้เข้ามากราบพระพุทธรูปรูปนี้แล้วก็ไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีคณะศรัทธาบ้านทุ่งฮ้างจะได้นำครอบครัวทั้งญาติโยมปู่ย่าตายายกับลูกๆหลานๆได้เข้ามาพัฒนาจิตใจที่วัดศรีดอนมูลแห่งนี้ ได้รับทั้งบุญทั้งกุศลเป็นสิริมงคลแล้วได้แบบอย่างเรื่องการปรับทัศนียภาพด้วยครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงมิ่งเชื้อก็ต้องขอขอบคุณแฟนรายการที่ให้เกียรติติดตาม รายการโฟกัสที่ลำปางอยู่ขณะนี้นะครับ ขอได้รับเกียรติท่านได้แชร์ความรู้หรือสารคดีคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้สาธารณชนและก็แฟนรายการทุกท่านด้วยครับ แล้ววันนี้กระผมเองขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสถาพรโสพลครับท่านเจ้าวาดวัดศรีดอนมูลตำบลทุ่งพึ่ง และขอบคุณทางคุณเอกรันเป็นใจครับ ที่ได้ให้เกียรติต้อนรับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางครับกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ